อันนี้เสาอะไร เสาหินอ่อน สวยเหมือนกันนะ นี่ ส่วนมาก ในกรุงโรมเนี่ยจะเน้น ประติมากรรม หรือจิตรกรรมนี่ สวย นี่ สวยสวยสวย มาถึงแล้วบันไดสเปน เนี่ย มันคืออะไรบันไดสเปน เราก็ไม่มีความรู้เนาะ นี่ โอ้ สวยสวยสวย เหรอ นี่คือ จัตุรัสสเปน นี่ ก็จะมี การ แล้วก็ จะเป็นบันไดสเปน สร้างโดยเงินสนับสนุนของทูตฝรั่งเศส เชื่อมต่อไปยังโบสถ์นี่ เป็นบันไดที่เชื่อมต่อไปยังโบสถ์นั่นคือโบสถ์ เดี๋ยวมาดู บันไดสเปน มันมีกี่ขั้นไม่รู้ แต่ล้วนที่เป็น หินทั้งนั้นเลยไม่ใช่ปูนไม่ใช่อะไร หิน อ๋อเขาถ่ายรูปกันอยู่เดี๋ยว เราต้องเดินก่อน เดี๋ยวไป ขัดรูปเขาเราเดินขึ้นฝั่งนี้ก็ได้ ที่จริงเขาต้องขึ้นฝั่งนู้นหรือเปล่า รีบเดินเลย ศาสนาเขาสมัยก่อนก็คงจะยิ่งใหญ่มากเลยนะ โอ้โห สูง โบสถ์ เดี๋ยวมองไปข้างล่างไหม โอ้ขึ้นอีก สร้างขึ้นมาบนภูเขาเป็นบันไดใหญ่ๆกว้างไม่ใช่บันไดเล็กเหมือนบ้านเรา ที่สร้างขึ้นวัด อันนี้บันไดใหญ่เลย นี่ก็จะ เป็นอะไรที่เขาเขียนไว้ นี่เลย ไหนๆ ก็ มาแล้วขึ้น ชั้นสูงสุดไปเลย อีกนิดนึงจะถึงชั้นสูงสุดละ ถึงโบสถ์ โอ้ มาด้านบนนี้ก็เห็น อะไรเยอะแยะเลย นี่คือน่าจะเป็นโบสถ์ เนี่ย โอ้ สูงสุดละ มองลงไปด้านล่างเลย โอ้ เขาบอกมา โรม ที่ที่ต้องมา ก็คือที่ตรงนี้ต้องมาให้ได้ แล้วก็คอลอสเซียม แล้วก็บันไดสเปนที่มีชื่อเสียง สวย ดูบรรยากาศ นี่ ไปลงไปข้างล่าง ดูด้านล่างคนจะเยอะหน่อยเพราะว่าน่าจะเป็นมุมที่สวยเพราะว่าถ่ายขึ้นไปที่สูง เหมือนถ่ายขึ้นไปเนินเขา เนี่ย <laughs> นักท่องเที่ยวเริ่มออกมา เอ๊ะแต่เขาถ่ายกับน้ำพุเยอะนะมันสวยยังไงอะ อ๋อมันเป็นเรือ หินธรรมชาติเลยเนาะ หินธรรมชาติ เฮ้ยเอ๋เขาไม่ขึ้นไปเปล่าวะ <laughs> แล้วเดี๋ยว นี่ มาแล้วก็ถ่ายให้มันคุ้มหน่อย นานๆมาทีนึง แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะได้มาอีก มาดูเฉยๆเราลองถ่ายมุมไกลดูซิว่าจะเป็นยังไง มุมนี้ โอ้สวยสวยสวย ต่อไปเป็นการถ่ายบรรยากาศ บรรยากาศของวันนี้ นี่เลย ก็จะมีพวกเด็กๆนักเรียน สวย